เสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้ ถุงกระดาษ ครับที่เราแม็กไว้นะครับ คลุมด้านนอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามา ขยายพันธุ์น้อยหน่านะครับ เป็นน้อยหน่าสายพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ ด้วยการเสียบยอด อา ใส่ ต้นตอพันธุ์พื้นเมืองนะครับ อ่านี่คือต้นตอของเรานะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้อายุก็หนึ่งปีกว่าแล้วครับ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำยอดพันธุ์นี้นะครับ เป็น ยอดพันธุ์น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ นำมาเสียบยอดใส่ ต้นตอนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า จะมีมีดคัตเตอร์นะครับ ยอดพันธุ์น้อยหน่าครับ อันนี้ ถุงกระดาษครับสำหรับครอบนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ สำหรับ เอาไว้หุ้มกันน้ำแล้วก็กันความชื้นด้วยนะครับ เชือกฟางไว้สำหรับ รัด ให้ ต้นปากแผลของต้นพันธุ์สมานติดกันได้ดีนะครับ แล้วก็จะมี ตัว พาราฟิล์มนะครับ หรือว่าเทป ทาบกิ่งครับ เอาไว้สำหรับ พันชั้นแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ นำ เลือก เลือกต้นตอบริเวณที่เราจะตัดเพื่อทำการเสียบยอดก่อนนะครับ ดูให้ขนาดของเขาใกล้เคียงกับยอดพันธุ์ของเรานะครับ เวลาเสียบแล้วแผลก็จะสนิทกันได้ดีนะครับ ก็ บริเวณนี้นะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการผ่า ครับ ตรงกลางของ อ่า ต้นตอนะครับ ผ่าเป็นปากฉลามเลยครับ ยาวประมาณ หนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับ แล้วก็มา ทำการ เหลาต้นพันธุ์ของเรานะครับ ปาดให้เป็นลิ่ม ครับ เพื่อที่ทำการ เสียบใส่ต้นตอนะครับ ให้ผิวของเขาเสมอกันนะครับ ต้นตอกับต้นพันธุ์นะครับ อันนี้ตื้นเกินไปนะครับ ปาดลงไปอีก หน่อยนึงนะครับ สังเกต ปากแผลกับผิวเขาเสมอกัน แบบนี้นะครับ เราก็ใช้พาราฟิล์มหรือว่าเทป สำหรับ ทาบกิ่งนะครับ พัน พันให้สนิทนะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำเข้าได้นะครับ กันไว้ชั้นหนึ่งก่อน ครับ ตรงนี้เรา ไม่ต้องดึงให้แน่นมากก็ได้นะครับ เพราะว่า ในขั้นตอนที่เราจะทำให้แน่นคือใช้เชือกฟางนะครับ พันบริเวณ ที่เราทาบกิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้เชือกฟางครับ ครั้งนี้เราต้องดึงให้แน่นนะครับ ทุกครั้งที่เราพันเราดึงให้แน่นเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการครอบ คลุมด้วยถุงพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อกันความชื้นและกันน้ำเข้าด้วยนะครับ รักษาความชื้นของ ยอดพันธุ์ให้ อ่า เพื่อให้เขา มีความชื้นและสามารถแตก ตาแตกยอดออกมาได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้ ถุงกระดาษ ครับที่เราแม็กไว้นะครับ คลุมด้านนอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ จะไปเผายอดพันธุ์ เดี๋ยวตาเขาจะเน่าได้หรือว่าไหม้ได้นะครับคลุมไว้แบบนี้ครับ อันนี้เราได้ทำการ เสียบยอด ขยายพันธุ์ต้นน้อยหน่า สายพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสอง ใส่ต้นตอพันธุ์พื้นเมืองไว้เมื่อวานนี้นี่เดี๋ยวเราลอง เปิดดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่าเขามีลักษณะยังไง จะเห็นว่ามีไอน้ำนะครับเกาะ อยู่ในถุงนะครับ ที่เรา หุ้มเขาไว้นะครับถุงพลาสติกมัดหุ้มเขาไว้ เป็นไอน้ำสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวเรา ครอบเราทิ้งเขาไว้หนึ่งสัปดาห์ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาติดตามผลกัน ครับว่า เขาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ